สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ สี่ นะครับผม สำหรับวันที่ สี่ นะครับผม แอดมินก็ให้เด่นอยู่ที่ เจ็ด วิ่งรูด แปด กับ สาม นะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม สาม สอง เก้า แปด เก้า เก้า นะครับผม สาม สอง จะเป็นล่างนะครับผมชุด หก ตัว แล้วก็ เก้า แปด เป็นล่างชุด สี่ ตัวนะครับผม แล้วก็ แปด เก้า เก้า เป็นชุด สาม ตัวบนนะครับผม สำหรับเด่น แปด มานะครับผม สายวิ่งสายรูด แปด กับ สาม นะครับผม สำหรับ เก้า แปด มาอยู่ในชุด สาม ตัวนะครับผม แล้วก็ สอง สาม สอง สาม สี่ สอง สาม สำหรับสายวิ่งสายรูดได้เฮนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่ หก ชอบก็ค่อยตามนะครับผม แอดมินก็ให้เป็นแค่แนวทางนะครับผม อยู่ที่ เก้า นะครับผม สาม และก็ ห้า สำหรับ เก้า นะครับผม เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หก และก็ เก้า เจ็ด นะครับผม สำหรับสามนะครับผม สามสี่ สามห้า สามหก สามหกกับสามเก้านะครับผมแล้วก็สามแปด สำหรับห้านะครับผม ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ แล้วก็ห้าเก้านะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผมจะมีเก้าสอง สามเจ็ด และก็ห้าหก เบิ้ลจะมีสี่สี่นะครับผมสามสาม และก็ห้าห้า สำหรับ สามตัวนะครับผม หนึ่งสามห้า หกเก้าหนึ่ง แปดห้าสี่ สามเก้าเจ็ด แล้วก็ห้าสามเก้านะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่หก กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก แอดมินจะให้เด่นอยู่ที่เก้านะครับผมวิ่งรูดสามกับห้านะครับผม สำหรับเก้านะครับผมมีเก้าเจ็ด เก้าสี่ เก้าหนึ่ง สำหรับสาม สามหก สามเก้านะครับผม สามสี่ สามห้า สำหรับห้านะครับผม ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าเก้า สำหรับในชุดกันนะครับผมมีเก้าสอง สามเจ็ด แล้วก็ห้าหก เบิ้ลสี่สี่ ห้าห้านะครับผม สำหรับสามตัวนะครับผม หนึ่งสามห้า แปดห้าสี่ แล้วก็ห้าสามเก้านะครับผม สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่อยากเข้าไลน์กลุ่มนะครับผมแอดไลน์มาได้นะครับผม ที อี อี สองห้าสองหก แล้วก็ขีดนะครับผมเป็นกลุ่มฟรีนะครับผม แอดมินจะลงแนวทางหุ้นแล้วก็มีฮานอยนะครับผมลงไปในกลุ่มนะครับผม หน้าช่องแอดมินทำไม่ทันนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตามให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ